สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Ark เช่นเคย และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาเล่นเจ้า ผมจะเรียกมันว่าอะไรดีทีเล็กสิงโต หรือว่านกมางั้นเดี๋ยวเรามาเรียกชื่อมันดีกว่าครับ ชื่อมันมีชื่อว่า Quetzalcoatlosaurus Rex งั้นผมจะเรียกมันสั้นๆว่าไอ้เควสละกันครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นทีเล็กที่มีขนคล้ายๆนก หมายถึงส่วนหลังอะนะคล้ายๆนก แล้วก็จะมีแขนหน้าที่เหมือนกับปีกด้วยครับ ปีกขนาดนี้มันสามารถบินได้ไหมวะครับปีกโคตรเล็กเลย คล้ายๆกับเจ้าทีเล็กแต่งตัวในวันฮาโลวีนเลยครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป test กันเลยครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากคลิกซ้ายเหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัด ส่วนคลิกขวา อุ้ยตวัดอุ้ยใช้หางหน้านี้ หางมันจะแรงเหรอวะ หางมันดูนุ่มฟูมากเลย ส่วนการกด C ก็จะเป็นการคำราม นอกจากกด C คำรามผมก็ลองกดปุ่มอื่นเลยครับ มันไม่สามารถทำอะไรนอกจากนี้ได้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอามันไปอาละวาดกันเลยดีกว่าครับ เราไม่ได้พาไดโนเสาร์มาออกอาละวาดนานมากแล้วนะ เพราะว่าหลาย part ที่ผ่านมาครับผมจะเล่นแต่ก็อดซิลล่า เล่นแต่คิงกิโดล่า เล่นแต่แบบ monster ที่มีขนาดใหญ่และมันอาละวาดยากครับ ไอ้เจ้าพวกนั้นนี่ต้องสู้ 1-1 หรือว่า 2-1 อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเรามาเล่นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆแบบนี้ครับ เราสามารถอาละวาดได้เต็มที่เลย เริ่มจาก raptor โอ้โหเวล39 ทีเดียวตาย ระหว่างทางเจออะไรกัดหมดมานี่ มานี่อย่าหลบอีนี่สองทีไอ้ตัวนั้นตายไหมเอ้ยตัวนี้ยังไม่ตาย ตัวนี้ยังไม่ตายเรียบร้อย ลงเขาลงเขาโอ้โหพื้นดินกับหญ้าในแถวนี้นี่คล้ายๆตัวเราเลยครับ ดูดิสีมันแบบโคตรกลืนอะโว้วโว้อะไรทำอะไรจ้าอุ้ยคาโน่ว่ะ ใน part ก่อนหน้านี้นะครับ เวลาเจอคาโน่เนี่ย easy มากบอกเลย เพราะ part ส่วนมากที่ผ่านมาส่วนมากเราจะเล่นก็อดซิลล่าหรือไม่ก็เดสโทโรยาแต่ในวันนี้เราค่อนข้างที่จะ drop พลังเยอะนะ เพราะว่าในวันนี้ครับเรามาเล่นไดโนเสาร์ที่แบบค่อนข้างจะติดดินนะไอ้คำว่าติดดินที่ผมหมายถึงก็ประมาณว่าไดโนเสาร์ของเราเนี่ยพลังไม่ได้ต่างจากไอ้พวกนี้เท่าไหร่ครับว่าแล้วก็ซัดเลยนี่นี่คาโน่เฮ้ยนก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 ไปไหนฮะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีพาราเซอร์กันมันโดนไล่อยู่ครับไปช่วยพาราเซอร์กันหน่อยดีกว่าเดี๋ยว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 ทุกคนเห็นหน้าเราไหมเหมือนมันกำลัง ทำอะไรพาราเซอร์เอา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 ตายเอาโดนกัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบขึ้นก่อนอุ้ยข้างหน้ามีศัตรูตอนแรกผมคิดมันติด bug นกหางนกยูงเหรอนกหางนกยูง raptor raptor โอ้ยหมาเป็นฝูงมาเป็นฝูงตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย raptor 2ตัวเฮ้ยตัวที่3ว่ามาตัวที่3 raptor ว้าวเดี๋ยวเราชมวิวแป๊บหนึ่งครับโอ้โหน้ำตกคลองลานโคตรสวยเอ้ย ตกใจหมดได้ยินเสียงไดโนเสาร์โอ้ยตรงนี้ยังสวยเลยครับมีน้ำตกหลายชั้นเลยนะเรายังไม่เคยใช้ท่าตวัดหางเลยครับเดี๋ยวผมจะมาลองกับไดโนเสาร์ที่มันถึกหน่อยนี่ตวัดหางอุ้ยกระเด็นไกลตัวไม่ตายลองอีกทีลองอีกทีหนีอุ้ย2ทีก็ไม่ตายครับมาทีที่3ทีที่3ไม่ตายทีที่4แล้วก็5อุ้ยกันผลักให้มันตก นี่เรียบร้อยทีที่6ตกไป ไปแล้วเรียบร้อยตัวลอยแล้วผมลองกด skill แล้วว่าไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนจะบินไม่ได้ครับเพราะว่าในตอนแรกที่ผมเห็นลักษณะตัวของมันนะผมคิดว่ามันบินได้เว้ยแต่สรุปคือมันไม่สามารถบินได้เอ้ยสไปโนว่าเข้าไปแจมหน่อยละกันเอ้ยสไปโนทำไมนิ่งอย่าบอกนะว่าตายแล้วคืออะไรทำไมมันนิ่งไปเอ้าเรียบร้อยสไปโนโดนฆ่าครับเดี๋ยวเรามากินเนื้อสไปโนกันหน่อยเอาเนื้อไปเอาเนื้อไปไปว้าเรามาเอาให้ไดโนเสาร์ของเราดีกว่าเอาไปเอากินเอาไปกินไอ้พวกนี้แน่เลยที่ฆ่าสไปโนอ่ะไอ้พวกนี้แน่เลยที่ฆ่าสไปโนฮะคลิกขวาหน่อยเรียบร้อยตายคู่ double kill double kill double kill เฮ้ยไดโนเสาร์อะไรวะตัวแดงไดโนเสาร์ตัวแดงฮะนี่สีสันชูชาดเหรอน้ำตกตรงนี้นี่อย่างลึกอะแต่ดีนะไม่ค่อยมีพวกฉลามมันคงไม่มาอยู่น้ำตกหรอกมันน่าจะไปอยู่นู่นอะพวกแบบน้ำทะเลลึกเอ้ยมีใครกัดเราปิรันย่าปิรันย่ากัดไปกัดไปหมุนกัดหมุนกัดเว้ยปิรันย่ามาดิมาดิเรียบร้อยตายหมดไหมเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดนี่นี่นี่แหวงกัดเหรอฮะมาแหวงกัดไดโนเสาร์เราได้ไงฮะปีรันย่าปีรันย่าเรียบร้อยตายหมดอ้าวไดโนเสาร์เราไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีเหมือนตรงนั้นผมจะเห็นหางอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆเฮ้ยตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับมันคือคาโน่นั่นเองเฮ้ยไม่ใช่คาโน่โอ้โหสไปโนซอรัสสไปโนใกล้ตายแล้วเลือดออกเลือดออกสไปโนใกล้ตายเรียบร้อยตายพร้อมคาโน่ครับตรงนี้ช่างมืดเหลือเกินมีอะไรไหมไม่มีครับเฮ้ยมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย raptor โคตรเยอะตรงนี้มาเป็นฝูงเลยเฮ้ยมาเป็นฝูงเลย raptor นี่นี่นี่เรียบร้อยกระเด็นกระเด็นไปดีน้ำไหลเชี่ยวแล้วตรงนี้มีขี้ลอยอยู่แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้กัดไปกัดไป น้ำไหลเชี่ยวแต่ทำไมมันไม่พัดเราเลยวะเหมือนตอนนี้เรากำลังว่ายต้านอยู่อะเฮ้ยมีสไปโนตรงนั้นอีกเหมือนแถวนี้นะครับจะเป็นถิ่นของเจ้าสไปโนนะโอ้ผมเจอสไปโนเยอะเหลือเกินสไปโนอย่ารังแกอย่ารังแกอย่ารังแกไดโนเสาร์เว้ยเรียบร้อยเราเป็นพระเอกเอ้ยมาตีเราทำไมมาตีเราทำไมเราอุตส่าห์มาช่วยมาตีเราทำไมอู้ตัวนู้นก็มีอีกสไปโนแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนคาโนนี่นี่โอ้ยโอ้ย stamina หมดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพักก่อนครับทุกคนเห็นข้างบนนั่นไหมอันนั้นคือที่ที่ผมไปเปิดคลิปมาเมื่อต้นคลิปอะครับก็คือเราลงมาไกลมากเลยนะแบบเดินไต่ภูเขามาแล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เลยเฮ้ยสไปโนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนสไปโนมาได้ไงไดโนเสาร์เราสไปโนฮะมันมากินคอยาวครับสไปโนสไปโนมากินคอยาวเหรอโอ้โหเกือบไปเมื่อกี้ดีนะที่ขึ้นไดโนเสาร์ทันโอ้ยเพียบเลยเว้ยข้างหน้าก็มีอีกครับไม่เป็นไรครับต่อให้สไปโนจะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเรามาทำลายสมดุลธรรมชาติดีกว่าครับโดยการฆ่าผู้ล่าที่อยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเรียบร้อยตายไปโอเคผมคิดว่าเราถึงทางตันแล้วครับผมคิดว่าไดโนเสาร์แถวนี้นะครับน่าจะไม่มีใครสู้เจ้าเควสได้แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะทำการจัดศึกให้เจ้าเควสกันเลยครับ
A few moments later.
ผมได้ทำการ summon ดูโอเล็กมาทั้งหมด 2 ตัว ในอัตราเลเวล 180 เท่ากับเราเลยครับ เฮ้ย ในตอนนี้ดูโอเล็กไม่ได้ทำการแยกวงกันแล้วงั้นเดี๋ยวผมจะทำการจัดการทีละตัวเลย มาเริ่มจากตัวนี้ก่อน อุ้ยด้วยความที่เลเวลมันเท่ากับเราครับทำให้มันค่อนข้างที่จะอึดนิดนึง แต่มันเลือดออก เลือดออกแล้วเรียบร้อย ถึงแม้จะเวลเท่ากับเรา แต่ก็จัดการง่ายอยู่ดี มาดิ เราทำการผลักมันให้ตกมา รอมันรอมันเอาให้มันตกเอาให้มันตกเอาให้มันตกไปเรื่อยๆโอ้โหรู้สึกว่าเราจะต้านแรงมันไม่ไหวครับงั้นกัดฆ่ามันเลยแล้วกันกัดไปกัดไปเรียบร้อยทีเล็กเวล182ตัวงั้นในศึกต่อไปผมจะจัดทีเล็กเวล180มาทั้งหมด10ตัวเลยครับมาแล้วทีเล็กเวล180ทั้งหมด10ตัวโอ้โหมันกองอยู่ตรงนี้นี่เองมาเริ่มจากไอ้2ตัวนี้ก่อนเลยนี่อุ้ยตัวข้างบนคำรามเหรอเอ้ย3ตัวโดนหลอยมากัดทีเดียวจะได้ตายทีเดียวเรียบร้อยไปแล้ว1ตัวตาหน้ากันเข้ามาเลือดเราก็ลดอยู่เกือบครึ่งแล้วอุ้ยอุ้ยโดนดันโดนดันเรียบร้อยครับมันตายแล้ว2ตัวเฮ้ยเราโดนดันไอ้เชี่ยตกตายแน่เลยเรียบร้อยโอ้โหเกือบตายเฮ้ยมันโดดลงมาเหมือนกันแต่เราจะตายแล้วไม่เป็นไรเราสู้ยิบตาไปก่อนเราสู้ยิบตามีตัวแทงให้อยู่นี่เลือดเราหมดแล้วเลือดเราหมดนี่มาดิมาดิทีเล็กนี่เรียบร้อยไดโนเสาร์ตายไดโนเสาร์ตายเราสู้ต่อทีเล็กมาดิเรียบร้อยไอ้เชี่ยคือว่าทีเล็กแม่งดันเราตกหน้าผาเลยครับผมคิดว่าถ้ามันไม่ดันเราเราน่าจะเก็บหมดนะทั้งหมด10ตัวไม่เป็นไรเอาใหม่ครับทุกคนมาผมได้ทำการจัดทีเล็กเวล180มาทั้งหมด10ตัวแล้วครับในศึกนี้เราจะสู้แบบพื้นที่ราบเลยครับเพราะว่ามันจะได้ดันเราไม่ตกครับทุกคน มันสู้เราไม่ได้อยู่แล้วแค่10ตัวเองจิบจิบเว้ยมาด่าหน้ากันมาเลยไอ้ตัวนั้นเรียบร้อยไปแล้ว1ตัวตรงนี้อีก2ตัวขอจัดการก่อนเดี๋ยวเราไปจัดการ7ตัวที่เหลือข้างหลังครับแต่เราเอาตรงนี้ให้รอดก่อนนี่ใช้ท่าคลิกขวาไปฮะท่าสะบัดหางกัดดีกว่ากัดดูเหมือนจะชิวกว่าอุ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลดเกินครึ่งแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นพี่ใจเย็นเลือดลดนี่เราต้องสู้แบบมีชั้นเชิงเลยอะถอยหลังถอยหลังอุ้ยมันเอาเรื่องอยู่เนี่ยพวกทีเล็กเราผลักมันไปฮะกัดไปกัดแล้วก็ผลักมันกัดเรียบร้อยตอนนี้มันผมจะทำการจัดการทีเล็กไปทั้งหมด4 หรือ5วะน่าจะ4ตัวนะโอ้โหตรงนี้เหลือเพียบมาดีทีเล็กเลือดเหลือแค่นี้ก็ไม่หวั่นในระหว่างที่มันคำรามเรากัดไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ นี่เรียบร้อยไปแล้วตัวที่5ไปแล้วครับต่อไปตัวที่6ตัวที่6มาเลยมาดิไม่ต้องพักเว้ยมาสู้กันมาสู้กันเรียบร้อยตัวที่6ตายเหลืออีก4ตัวข้างหน้าโอ้โหจะรอดไหมวะทุกคนดูเลือดเราขวาบนดีครับต่อให้เลือดเราใกล้จะหมดเราก็สู้ยิบปากัดไปกัดแล้วก็วิ่งหนีเราจะล่อมันมาทีละตัวครับโอ้ยแล้ว stamina หมดถอยหลังแล้วกัดไปเป็นไมเคิลแจ็คสัน moonwalk มาดิมาดิ stamina ผมหมดครับผมไม่สามารถวิ่งได้ผมคิดว่าเราน่าจะตายแล้วผลักมันไปก่อนได้อีกชีวิตนิดเดียวได้อีกชีวิตนิดเดียวมาเอาตัวนี้ให้ตายก่อนโอ้ยอุ้ยเรียบร้อยตัวที่7ตายแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหแม่งเอ้ย10ตัวไม่ไหวตอนแรกคิดว่าชิลแต่พอสู้จริงๆนี่มันอึดมากเลยครับในศึกระหว่างเรากับทีเล็กทั้ง10ตัวนะครับเราไม่สามารถผ่านไปได้แต่ก็ถือว่าสามารถสู้ได้ดีครับงั้นในศึกต่อไปผมจะเอาเจ้าเควสไป 1-1 กับไจแกนโนโตซอรัสเวล180ไปเจอกันเลยครับมาแล้วเจ้าไจแกนโนโตซอรัสไอ้เจ้าตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วมาดิใจแกมันลงไปไหนแล้วโอเคมันขึ้นมาละตัวเราเล็กกว่าเยอะแต่เราก็ไม่หวั่นมาดิใจแกนใจแกน กัดเลือดเราลดรัวๆโอ้โหจะตายจะตายจะตายไอ้เจ้าใจแกนเวล180แม่งโคตรโหดเลยครับเรียบร้อยแน่เราเรียบร้อยโอ้โหสู้ไม่ได้เลยก็คือไอ้เจ้า Quest ที่เราเล่นนะครับมันแข็งแกร่งกว่าทีเล็กสามารถ 1v5 v6 ได้แต่กับใจแกนี่ 1-1 ยังไม่ไหวเลยครับมางั้นถ้าเรา 1-1 ไม่ไหวครับผมได้พาเพื่อนมาอีก2ตัวรวมผมด้วยเป็น3ตัวครับเดี๋ยวเราไป test กันเลยครับว่าเจ้า Quest 3ตัวเนี่ยจะสามารถเอาชนะเจ้าใจแกนได้ไหมคำรามก่อนออกศึกไปสักหนึ่งทีไปครับทุกคนไปเริ่มต่อสู้กันเลยมาแล้วเจ้าใจแกนมันยังไม่เห็นเราเว้ยเปิดก่อนได้ปูดอุ้ยมันรู้ทันลุมมันเพื่อนๆลุมมันใจแกนลุมไปแบ่ง damage กันหน่อยแบ่ง damage เอ้ยเราจะตายให้เพื่อนแทงไปก่อนโอเคเพื่อนแทงแล้วเพื่อนแทงแล้วเราก็ทำ damage ใจแกนมาดิจะไหวไหมกับ Quest 3ตัวโอ้ยเราจะตายเชี่ยเราจะตายเอ้าเพื่อนตายเรียบร้อย เราตายด้วยจัดมาเพิ่มอีกถ้าเพื่อน2ตัวไม่ไหวงั้นผมจัดเพื่อนมาทั้งหมด5ตัวครับไปกันเลยกองทัพ Quest let's go Quest มาแล้วเว้ยเราจะทำการเปิดก่อนแล้วให้เพื่อนแทงให้เพื่อนแทงไปโอเคเพื่อนแทงเรียบร้อยเราก็ไปทำ damage เหมือนเดิมกัดข้างหลังไปลุมมันเพื่อนลุมมันลุมมันมันหนีแล้วใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยผมจะตายแป๊บนึงแป๊บนึงมาเล็งเป้าที่ผมมาดิมาดิโอ้ยจะตายจะตายเป็นไงเพื่อนเราทำ damage ได้เปล่าเหมือนจะได้ครับตอนนี้ใจแกนโดนเรากัดแต่ตอนนี้เพื่อนเราตายไปทั้งหมด3ตัวแล้ว4ตัวเรียบร้อยเพื่อนเราเหมือนจะตายหมดเรายังยืนหยัดอยู่ใจแกนเลือดออกแล้วมาดิเรียบร้อยหนีโอเคหนีไม่ทันไอ้เชี่ย Quest ทั้งหมด6ตัวก็ไม่สามารถเอาชนะได้ครับโอเคงั้นผมยอมแพ้ละโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Quest ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะและสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ